ปลาเลยครับปลาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาอีกแล้ว
<laughs> วันนี้เราพามาตกปลานะคะ
ปลา อะไรวะ
ตกปลาที่ไหน
คลองลาดปลาขาวนะครับ นี่ครับ หมายหลิวนะครับ
ตกหลิวค่ะ หมายใหม่
นู่นนะครับคลองใหญ่กว่าคลองขุดอีกนะครับ
ปลาขึ้น
ปลาขึ้นดีครับ นี่นะครับ
ตูนตูนปลาหมอ
ครับ มาตกกับเชฟต้อมและหนิงหนองครับ นี่นะครับ หมายดีแดดดี
โอ้ยของเขาอีโบกะคะ ของเลยของของถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวเอาเยี่ยลงให้
โอเคครับ นี่ครับเหยื่อแล้วครับวันนี้ นี่ครับเหยื่อครับ อ๋อมันมัว นี่ครับ ขนมปังผสมไผ่เขียว มากับลูกสาวนะครับนี่ครับ มูมูน้อยมูมูน้อย มาให้กำลังใจ นี่ครับ นี่ครับ หน้าลงหน้าดินนะครับ
อหย่างอยู่กลางนั่นน่ะ เจ้าของเจ้าถิ่นบอกกลางน้ำ
ฮะ นกเป็ด
นกปิดเหรอ
โอเคครับ อะไรครับปลาอะไร
ตรงนี้กัน
เนี่ย
ไปทางขวาเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางขวานิ้ว
ปลายังวะ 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 ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
เออเด็ดไปก่อน ไม่ต้องเข้า
ถอยของน้าที่ล่ะ ถอยหลังไหมเจ้าไหม ค่อยๆ ดุก
โอ้ยมันกระสันน่ะ
มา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  ดึงเขาทั้งพี่ไหมถอยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่อยๆถอยมาเด้อ
ถอยไป
เดี๋ยว โอ้ยแน่นๆเลิกๆเด้อ
ถอยไป
ได้ปะยัง
เรียบร้อย
มาแล้ววัดมาบอดฟอดมา
เฮ้
Wow!
พี่มูไปเลยวะ
กระดูกครับ
ไปดูพี่
โหตัวเบลอเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยหน่อยของอีหมูอยู่
มาดูแต่ว่า
ตู้แต่เหลืองสมบูรณ์ดีวะ
กัดมือคือเลย
เออวันนี้ค่อยอ้วนสมส่วน
บ่เบ็ดนั่นเลย
นี่ครับ
บรุษบรุษตรงเนี้ยวัด
เต็มปากนั่นเนี้ย โอ้โห
เบ็ดขั้นน้อยๆเองนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปรียบเทียบให้ดู
ลากอันนี้มาเรื่อยๆกันแล้ว
นี่ครับกวดน้ำทิพย์ นี่ครับ เดี๋ยวกวดน้ำทิพย์อีกนะครับ
ดูตัวปหมอ
นี่ครับ
ตัวปหมอ
หมอครับ โอ้โห
ลองให้เยอะเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหครับตามไปบ้าน นิ้งหน่องนะครับนี่นิ้งหน่อง นี่ครับ
ชาวบ้านเป็นคนตัก
เอาปวดปวด ให้จะเหยียบจะเหยียบ
ไม่ได้เหยียบค่ะแต่กันไม่ให้เข้าไป ไปช่วยต่อช่วยต่อ
โอเคครับอันนี้หมายใหม่นะครับ หมายใหม่นะครับเนี่ย ไม่ใช่คลองขุดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ
มองลาดปะเขา
ของลาดปลาเขานะครับ
ไปเลยไปเลย
โอ้โห
ตื่นเต้นมาก ยังสั่นอยู่เลย
โอเค โอเค
อาลุกต่อค่ะลุกต่อ
ทำให้บ้านไม่ได้
โอเคครับ โอ้โหครับเมื่อกี้หลุดอีกแล้วครับ ถ่ายไม่ทัน
โอ้ สั่นตั้งแต่ตัวแรกยังไม่หายเลย ตัวสองมาอีกแยะ เขาไม่ไปไหนเขายังอยู่ที่เดิม เห็นฟองไหม นั่น
อะไรวะ
มันลงข้างล่าง
ฮะ จมแล้วจมแล้ว
เอาเอาเอา ตอกตอกตุ้น อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เห็นไหมครับทุน
ให้มันดึงลงเลยอ่ะ ไม่ตอกไม่ตอกต้องให้มันดึงลงแล้วใส่กระถอน
หืมหืม ปึ๊ด ปึ๊ด
แม่
อืมให้เราให้เรา
อีเราได้ดีดีดีอุปเคไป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 
อืม นู่นครับคุณลูกก็มาครับ
เมื่อกี้ปลาหมอเอ้ยเมื่อกี้ปลาดุกตัวหนึ่ง แล้วก็หลุดหลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
แพ็คคู่ มาเป็นแพ็คคู่
นี่
นี่ตามแม่บ้านตกได้
นี่นี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงแม่โตอีกก่อนสักพัก กำลังได้
นิ่งหน่องไหน ดูดิ
<laughs> นี่น้อง
กำลังจะปลดเลย
ได้ปลาดุกตัวเหรอ
ปลาดุกตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
หลุด
ไม่หลุด เนี่ยมันขึ้นอยู่ต่อเอาลงน้ำในนองอ่ะ
เอาปวดแหน้ำเนี่ย ระวังเบ็ดเด้อของหมูมีสองรวง
เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นจะตกปลามาเหนื่อยพักผ่อนนะครับ ไปบ้านพักผ่อนนะ <laughs> มูมูดู ฮะ กาวเลย
พี่เกียวเข้ามาไหน
ข้าวเช้าข้าวเช้าพวกนี้ อะไรวะ หมาหอนเนี่ย เดี๋ยวทำการย้ายหมายไปก่อนครับเดี๋ยวดูกัน นี่นะครับ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่นะ
ปลาหมอ
โอเคครับ เดี๋ยวจะย้ายไปก่อนครับ ไปกัน
บอกแล้วก็ไป
พอเราก็ไป เราจะไป บ่อปลาครับทีนี้ โอเคครับ นะครับเรากำลังจะย้ายหมายไป ไปคลองขุดนะครับไปรอนิ้งหน่องกับ
ไปบ่อประปา
ต้อมเชฟแล้วบ่อปลานะครับ
อู้อย่างสวยเลยค่ะ
ข้างคลองขุด
คือต้นอะไร
มันไม่ค่อยเข้าแล้วครับเมื่อกี้หลังจากเข้าปลาดุกใหญ่มาปลาหมอ นี่นะครับ
เชฟก็หลุดรอบนึง
เราจะย้ายรถใหญ่ไปก่อนครับเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จะตามไปครับ โอ้คลองสวยมากครับ ลาดปลาเค้านะครับตอนนี้ อยู่ข้างล่างใต้คลองขุดนะครับ ไม้ดีครับ คลองนี้น่าจะปลาดุกเยอะนะครับปลานิลไม่มีครับ ปลาดุกกับปลาหมอ ผู้ปลาขึ้นดีมากนะครับ
ปลาดุกตัวใหญ่เนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไปบ่อปลากันครับ ครับสาวบ้านกำลังหาเหยื่อครับ ไปตกปลาที่ บ่อปลานะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่ามีไข่หรือเปล่าครับ ขำแล้วขำแล้ว ระวังรถด้วยระวังรถด้วย รถมาแล้ว พูดจะได้ยิน <laughs> นี่ครับ สงสัยไม่มีตัวโอ้ไม่มีไข่ครับ นี่ครับเอาไปตกบ่อปลานะครับ เหยื่อไข่มดแดงนะครับ นี่ครับ โอเคครับรอชมกันครับ
มันบ่บอก
รอพี่ว่าเพิ่นเห็นมัน
นี่ครับไปถึงคลองเอ้ยบ่อปลาแล้วครับ
เขาอยากให้มาถึงอันนี้เด้อว่าซั่นว่า นี่วันที่ยี่สิบสามเนาะ มันมันมีคนเนาะคนหนี
ไม่เล็กตัวเลยนะสองตัว
ของ ตะเพียน
ตะเพียน
หลายอย่างเดียว
ครับ
มันหนังบ่เขาเนาะจังไดที่เป็นเงือดอยู่ด้วยเสีย อันนี้มาเลยเคยไปหารถ มันมันครึ่งชั่วโมงเหมือนไปนั่งนั่งอยู่นี่แบบประมาณยี่สิบกว่านาทีแบบเดินหนีไปนั่งหมองไง
นี่ฟ้องน้องอยู่ปุ่น แม่นบ่
เฮ้ย
แม่นบ่
โอเคครับ
นี่บอกบอกนั่งนั่ง
แม่นบ่ดอก
รอลุ้นกันครับ โอ้โหติดติดติดโอ้ นี่ยังวะ
นี่บอก
บริการ
โอ้โหติดติด
บริการถึงที่
มันไงบอก
ฉุยหน้าเลย
แม่นพี่เมย์
อืม
โอ้โห
นี่น่าเลยเนาะ
ฉุยปัด
มันอันนี้มันมาตอดอยู่นี่กันนะ
อืมนี่เกือบติดหน้าโห หลบทันหรือมันตีงาใหม่
ดีไหม ดีบ่แม่นได้ดีนะกลางบ่ถึงตา
นึกมาเหรอ
พวกกลางมันนั่งเงียงมัน
ครับบ่อปลาตัวแรกครับ
เอากระปิงข้างใน
โอเคครับ
มันนี่ มันนี่
หายไม่ทัน นี่ครับ หมอช้างเหยียบ
อย่างเดียว
ตัวที่สอง
โอ้ยดินอีก
โอเคครับนี่ครับโมโม่เหมือนเดิม
ฮะ
นี่ครับไม้บ่อปลาครับ
ยังนะ
ยังไม่เคยสนองไปหมดแดง
อันต้นคูนก่อนค่อย
ยืดปากทางเลยพี่เมีย เหยื่อไข่มดแดงนะครับนิ่งเยอะไข่มดแดงไปดิ ไหนอ่ะ นี่ครับเหยื่อไข่มดแดง หมอช้างเหยียบ
ก็ไปมองคุณ
โอเคครับ
มันนี่
หืม
หลงเขามาเหรอ
บอกเขาว่ามันเด้
คุณเหรอเขา
นะครับนี่ครับ
เมี่ยงกินลึกเลยอ่ะ
เออตัวมันหลากเนาะ
ตัวที่สามนะครับไม้บ่อปลาครับ
ผมว่ากินลึก
ส่วนเชฟต้อมก็ลงมาแล้ว มาจาก
ต้องออกไปไงเนาะตอนนี้
จะปิดที่ล่ะไม่รู้ เออ
โอ้ย มาและบอกที่ทำ เออมาและบอกว่าที่
พูดอะไร โอ้พูดอะไรอ่ะ
ฮะ ถามอะไรมาและบอก เออ
เนี่ยย้ายไม้มาจากคลองคลองยังก่อนเอง
ของลาดปลาเขา
คลองลาดปลาเขาครับมาต่อบ่อที่บ่อประปาครับ นี่ครับ
ฮะ
โมโม่
โม่
โม
คือถามมามาและบอกครับ
โม
ใครไม่ยังสร้างนึงเด้อโอ้ ลงรถปุ๊บกันเบ้า
โอเคครับ
เอ๊ะเลยอืม เออ
ได้ไหมครับตัวที่เท่าไหร่ดิที่สี่
มั้ง
นี่ครับ
ต้องอยู่
ตัวที่สี่แล้ว
เขาก็บอกไม่
อืม
หาไปรุ่น
หมอช้างเหยียบครับ
เพราะว่าน้ำ
บ่อประปาเหยื่อไข่มดแดงนะครับ
น้ำมันหนอง
นี่นะครับ
น้องไปเลย
โอเคครับ มันนี่ครับไม่ทันอีกแล้วครับตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ
อ่ะ
ที่ห้านะ ตัวที่ห้านะครับนี่
คือบ่ตั้งคือบ่ตั้งกล้องไว้นะ
บ่ตก บ่พี่เมย์ อันนั้นว่าไงเนาะ
มันเป็นแนวมันเป็นแนว
เด็กแนวอ่ะ
เออ
มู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 
น้องหน้าตา
โอเคครับ
แม่
ตัวที่ห้านะครับบ่อปลานะครับ อืม
ปลาเข็ง
นี่เหรอจมมิดอย่างนี้เหรอ <laughs> โหตัวใหญ่มากครับ น้ำยุบเลยครับเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ปล่อยครับตูม โอ้ นี่จมขนาดนี้มันคือมดตัวใหญ่มั้ง
อืม
คือว่าจมปุ๊บเปลี่ยนป่าทันทีเลยบ่
ก็บ่แล้ว ก็ไม่กินตัวใหญ่มั้ย
ครับหลังจากมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับมาดูผลงานครับ วันนี้ครับ ตึง โอ้โหครับ วันนี้ถือว่าโชคดีครับ มีตัวปลาดุกตัวใหญ่มาก ตะเพียนทอง ตะเพียนทอง โอ้
ตัวใหญ่
ปลาดุกนี่ก็น่าจะถึงโง่ใหญ่แล้วเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับ หมายคลองลาดปลาเค้านะครับ ข้างล่าง หรือข้างบนคลองขุดเนี่ย ไม้สวยมากครับหน้าลงหน้าดินเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ หาวิธี ลงหน้าดินนะครับ ให้ดูนะครับ ถือว่า ใช้ได้ครับแต่ปลาหมอก็ตัวใหญ่ครับนี่ก็คือหลิวเลยครับแต่หน้าดินไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ นานะท่านไหนสนใจก็เชิญครับลาดปลาเค้าครับ โอเคครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงานนะครับ หลังๆนี้น่าจะได้ลงบ่อยๆครับเพราะว่ามีเวลาว่างอยู่ เสาร์อาทิตย์ก็จะไปตกเราจะลงพยายามจะลงให้ได้ อาทิตย์ละคลิปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัตนะครับ